สวัสดีค่ะ คลิปที่แปดนะคะของเสื้อรหัส sps027 คลิปที่แปดเราจะมาถักต่อชั้นที่แปดตรงนี้นะคะ จากจุดเริ่มต้นงานขึ้นเป็นห่วงโซ่นะคะ สองห่วงค่ะ โซ่ห้าแล้วก็ห่วงแรก โซ่ห้าแล้วห่วงที่สองนะคะ ห่วงแรกจะลงตรงติ่งแรกค่ะ จากจุดที่เราหยุดไว้ โซ่ห้าเลยนะคะ พลิกงานกลับค่ะแล้วลงที่ ติ่งแรกค่ะตรงนี้ แล้วโซ่ห้านะคะ พันหัวเข็มแล้วขึ้นตัวขั้นลายสามหลักค่ะ ค่ะจุดเริ่มต้นงานได้สองห่วงแบบนี้นะคะ ลายต่อไปเป็นปกตินะคะโซ่ห้า ลงที่ติ่งที่สอง โซ่ห้าลงที่ติ่งที่ห้านะคะ โซ่ห้าพันหัวเข็มค่ะขึ้นที่จุดกึ่งกลางของลายนะคะ ให้ดูอีกหนึ่งดอกนะคะเป็นลายเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ โซ่ห้าค่ะลงที่ติ่งที่สอง โซ่ห้าลงที่ติ่งที่ห้านะคะ โซ่ห้าพันหัวเข็ม ขึ้นตัวขั้นลายมาสามหลัก เสร็จแล้ววนไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจบงานให้ดูนะคะ แถวแรกของชั้นที่แปดนะคะ ค่ะถักวนมาถึงอีกด้านหนึ่ง ค่ะเดี๋ยวจบงานให้ดูนะคะ ลายนี้ถักปกติก่อน โซ่ห้าลงที่ติ่งที่สองเหมือนเดิม โซ่ห้าลงที่ติ่งที่ห้านะคะ โซ่ห้าแล้วก็พันหัวเข็มขึ้นหลัก สามหลักแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่ห้า ลายจบนะคะ ลงที่ติ่งที่สอง โซ่สอง พันหัวเข็ม แล้วก็ขึ้นหลักลงไปที่ช่องสุดท้ายนะคะ นะคะ จบงานแบบนี้แถวแรกนะคะ เสร็จแล้วมาดูแถวที่สอง แถวที่สองจะขึ้นหลักขึ้นมา ตรงนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหลักแล้วก็ X ลงที่ห่วงเลย แล้วก็หลังจากนั้นลายเป็นปกติแล้วค่ะ ที่ทะแยงออกด้านข้างนะคะ ขึ้นหกหลัก โซ่สาม โซ่สามนะคะ พลิกงานกลับ แล้วก็ขึ้นหลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก X ลงไปที่ห่วงนะคะ จุดเริ่มต้นงาน ขึ้นพัดมาหกหลัก เสร็จแล้วโซ่ห้านะคะ X ที่ห่วงถัดมา พันหัวเข็มค่ะ ขึ้นตรงนี้แปดหลักปกตินะคะ แปดหลักแล้ว X ที่ห่วงถัดมา ลายนี้เป็นลายปกติแล้วนะคะ ตอนขึ้นต้นงานจะไม่เหมือนกับลายอื่นๆ แต่พอลายที่อยู่ช่วงกลางจะเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะ โซ่ห้า ถัก X พันหัวเข็มแล้วขึ้นพัดแปดหลักค่ะ ถัก X ห่วงถัดมา เสร็จแล้วโซ่ห้า ข้ามมา X ห่วงนี้ค่ะ แล้วลายเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะ ถึงมุมโน้นนะคะ เดี๋ยวจะถักตอนจบให้ดูนะคะ ตอนจบงาน ค่ะ ถักวนลายพัดเหมือนเดิมไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนจบงานกันเลยนะคะ วนมาจนถึงสองลายสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้ก็พันหัวเข็มขึ้นแปดหลักค่ะ X ที่ห่วงถัดมา แล้วก็โซ่ห้ามาที่ห่วงนี้นะคะ ถัก X มุมสุดท้ายตรงนี้ค่ะ พันหัวเข็มแล้วขึ้นหกหลัก สอง สาม สี่ ห้า แล้วหลักที่หกค่ะ ยึดกับโซ่แบบนี้นะคะ จบแถวค่ะ เดี๋ยวเราจะถักวนกลับมาที่แถวที่สามนะคะ แถวที่สามค่ะ ก็จะขึ้นโซ่สาม แล้วก็หลักที่สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลักนะคะ ขึ้นติ่งไปสามครั้ง โซ่สามค่ะ พลิกงานกลับได้เลย ขึ้นหลักที่สอง แล้วขึ้นติ่งนะคะ สาม แล้วขึ้นติ่ง สี่ ขึ้นติ่งค่ะ ห้า ขึ้นติ่ง โซ่หนึ่ง X ลงไปที่ห่วง จุดเริ่มต้นงานค่ะ แบบนี้ ลายต่อไปเป็นปกติแล้วนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ขึ้นหลัก หกหลักเดินติดกันมาเลยนะคะ นี่หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วโซ่หนึ่งค่ะ X ลงไปตรงห่วง เนี่ยค่ะ ลายนี้เป็นปกติแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถักให้ดูอีกลายนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตรงไปเรื่อยๆ ลายเดิมวนไปเรื่อยๆ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็มาขึ้นตรง สอง ขึ้นหกหลักเดินติดกันมานะคะ แล้วโซ่หนึ่ง X ลงไปที่ห่วงค่ะ ค่ะ ถักลายเดิมวนไปจนถึงด้านโน้นนะคะ เดี๋ยวจะจบงานให้ดูนะคะ ค่ะวนมาจนถึงด้านนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาจบงาน โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้น หลักแรกนะคะ เดินติดกันมาหกหลักเลยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ ได้หกหลักเสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง X ลงไปที่ห่วง โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะมาขึ้นตรงหลักที่สอง ขึ้นติ่งเลยนะคะ นับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มหลักที่ห้าขึ้นตรงนี้นะคะ จบงานเรียบร้อยค่ะ ชั้นที่แปดนะคะ ถึงตรงนี้ ค่ะ ชั้นที่แปดก็ถักเหมือนกันสองชิ้นเลยนะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง ค่ะ คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวชั้นที่เก้าเรามาต่อกันที่คลิปถัดไป ค่ะ ขอจบไว้ที่มุมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่คลิปต่อไปนะคะ ก็ถักงานขึ้นมาสองชิ้นของชั้นที่แปดนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันชั้นที่เก้าคลิปต่อไปอีกที ขอบคุณที่รับชมนะคะ